แล้วก็บอกว่าอยากได้ลูกอยากได้ลูกให้พาไปเต้นโกโกวาสี่แยกพอได้ขึ้นมาก็ไม่เลี้ยงเฮ้ยน่ากินน่ากินสีเหลืองเลยอ่ะมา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  จะร้องทำไมเนี่ยโหเพื่อนเติ้ลก็ไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ทิ้งลูกไว้ ยังไงดีวะเนี่ยเอาอะไรให้กินดีเนี่ยร้องอยู่ได้พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะ ไปหาผู้หญิงเนี่ย แล้วก็ทิ้งลูกไว้อ่ะโอ้ แล้วก็บอกว่าอยากได้ลูกอยากได้ลูกให้พาไปเต้นโกโกวาสี่แยก
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่ไปซื้อมีได้
พอได้ขึ้นมาก็ไม่เลี้ยง อืมมีอะไรให้กินบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน มีแต่น้ำนมก็ไม่มีแล้วก็ไม่เอานมมาไว้ให้ลูกกินโอ้อย่าร้องอย่าร้องดิหนู อย่าร้องดิหนูจูเนียร์ น่าจะใช้ได้นะโอ้ โอ้อย่าร้องนะอย่าร้องนะ เฮ้ย หรือว่าเด็กเขาห้ามกินน้ำเออใช่เขาบอกว่ากินแล้วเด็กจะตัวเหลืองนี่ว่าเดี๋ยวน้าไปหามาให้ไหม
A few moments later.
เฮ้ยเฮ้ย เอานี้ก่อนดีกว่าผมขอก่อนนะครับเจ้าแม่นาคี เฮ้ยอย่าร้องดิหนู อืมจะเอานมไม่ดูดก็นมไม่มี เอาวะ อืม เฮ้ยน่ากินน่ากินสีเหลืองเลยอ่ะเออ เฮ้ยใจเย็นๆ ไอ้หนูน้อยมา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  เป็นไรเนี่ยหนูไอ้หนูน้อยเป็นไรเฮ้ย นี่มันเป็นดอกไม้พิษดอกไม้พิษนี่หว่าตายห่าแล้วไปดีกว่า